สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีพี่ๆในกลุ่มทุกคนด้วยนะครับ ชุดที่ ที่ผมว่าจะแบ่งนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ พ่อเป็น พายุ บวก แดงเวหาบวกปีศาจแดงนะครับ ส่วนแม่จะเป็น เอ็ม สิบหก บวกโจฮานนะครับ ชุดนี้ก็ แข้งหน้า สายเลือดแข้งหน้าล้วนๆเลยนะครับ เป็นแข้งหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ชุดนี้ออกไปโตขึ้นนะครับ ยังไงก็เตะแน่นอนครับ ผมจะมาแบ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งหนึ่งคู่นะครับ หนึ่งคู่ผู้เมียนะครับ คู่ละหนึ่งพันนะครับ ผมแบ่งแค่คู่เดียวนะครับ ใครอยากจะปิดก็ เข้าไปปิดกันในกลุ่มได้เลยนะครับ แบ่งแค่คู่เดียวนะครับ ชุดนี้นะครับ ตัวผู้มีสองตัวนะครับ ขอเก็บไว้หนึ่งตัว ตัวเมียก็มีสามตัวนะครับ ให้เรียกให้พี่ๆเรียกก่อนเลยนะครับ ชอบคู่ไหนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ